เออแล้วห้าขวบอ่ะบางทีน้องไม่ได้ตั้งใจจะซนแต่เขารู้เท่าไม่ถึงการว่าชะโงกชะโงกชะโงก
พุดลงมา
เออมันจะหล่นลงไปแบบนั้นได้นะคะเดี๋ยวพักเรื่องนี้ครู่หนึ่งและช่วงหน้ากลับมารับน้องโหดจนตายกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมมีเหยื่อรายใหม่จากการรับน้องเด็กช่างเอาอีกแล้วแอบพาลูกเขาไปแล้วสุดท้ายรับน้องจนลูกเขาตายและพ่อแม่บอกว่าโรงเรียนพยายามปิดข่าวด้วยค่ะ
ในวันงานเขาได้เข้ามาขอขมาร่างของน้องนะคะกลุ่มรุ่นพี่
ไม่มีนะคะ ใช่ มันเป็นการสูญเสียที่แบบไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้อะค่ะ
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่ Amarin Baby and Kid Fair ครั้งที่ ยี่สิบหก รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ไบเทคบางนานะคะ
ความท้าทายของการทำอาหารคืออะไร แน่นอนว่าต้องอร่อย ก็ต้องเริ่มให้ถูก เพื่อให้ได้รสชาติที่ใช่ ต้องพิถีพิถันทุกรายละเอียด เพื่อความสมบูรณ์แบบ แต่ปลายทางของการทำอาหารอยู่ที่ตรงไหน บอกได้เลยว่าไม่มี เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
แมคโครโฮลิกามหกรรมธุรกิจอาหารประเทศไทยครั้งที่ สิบหก งานเดียวครบครัน เพื่อผู้ประกอบการระดับมืออาชีพ พร้อมวัตถุดิบมากมาย อัปเดตเทรนด์ใหม่ ต่อยอดธุรกิจสินค้าดี ราคาโดน จากพันธมิตรกว่า สองร้อย ราย พบกัน สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง ด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน หนึ่ง ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
ขวดที่ทำให้เย็นต้องไม่ใช่ขวดที่ทำให้โลกร้อน ลดทอนให้เหลือสิ่งที่จำเป็น เพื่อธรรมชาติกลับคืนสู่จุดเดิมอีกครั้ง Redesign to Reduce Sprinkle
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power
Yes Nissan
เล่นกัน
พ่อ
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กาแฟอร่อยอร่อยแต่น้ำตาลน้อยลงอยู่ไหนนะ เนสกาแฟซองม่วงอยู่นี่นะ สูตรน้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนสกาแฟซองม่วงนี่นะน้ำตาลน้อยลงซองม่วงต้องมาซองเนี้ยนะอร่อยมาก
เนสกาแฟซองม่วงอยู่นี่นะ
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega
We Care
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้ แนทซีจาก
Mega
We Care
โตโยต้าให้ใจให้คุ้มมากกว่าใคร อะไหล่แท้ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนยางแบรนด์ชั้นนำลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบ เดือน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ศูนย์บริการโตโยต้า
เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมี zinc วิตามินซีและโคคิวเทนมี zinc ลูทีนและ bilberry extract
ซิงไปกับไบรท์
ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็ค หอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
ไทยเด็ดทุกมือคือที่มาของสัญลักษณ์การันตี เพื่อความสุขของชุมชนจนถึงมือคุณ และกำลังขยายออกไปสู่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ ไทยเด็ดพื้นที่ของเด็ดของคนไทย
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอ่ะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอ่ะ เรามีเงินก้อนที่สองให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินสองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White โอ ทู สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน สาม วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
ดาวนี่ ร้อนจัง เหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สุขภาพเหงือกมีปัญหา ฮะ ต้องใช้คอลเกตเกลือสมุนไพร ช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ห้าสิบ ปี ปุ๋ยตราหัววัวคันไถสแกนแล้วรวย มอบของรางวัลครั้งใหญ่ ให้เกษตรกรทุกพืช ทุกภาค ทุกคน เพราะปุ๋ยตราหัววัวคันไถมอบของรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียงแห่งความสุขของเกษตรกรจะดังทั่วไทย ปุ๋ยตราหัววัวคันไถ
สนับสนุนโดย สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูก้าชิป ทะลุกรอบความอร่อย
เจ็ดโมงสามสิบสี่นาทีค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวระบบการศึกษาไทยเนี่ยเราเรียกร้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแก้ไขไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเด็กอ่าหรือว่าความเท่าเทียมที่มีแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ก็ยังไม่เคยจัดการได้สักทีนั่นก็คือการรับน้องจนมีนักศึกษามีนักเรียนต้องตายไปค่ะครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่แอบไปทำกิจกรรมกันเองทางสถาบันเนี่ยบอกว่าเด็กๆแอบไปทำกันเองแล้วก็ไม่บอกใครมารู้กันอีกทีมีนักศึกษาตายจากการแอบไปรับน้องค่ะ
ใช่ครับ